วันนี้อยู่ในเกมหมากฮอตนะฮะ เราจะมาเล่นเกมหมากฮอตกัน ผมเล่นไม่ค่อยเซียนนะ เล่นหนึ่งตายดูเลยกัน ไม่เล่นไม่ค่อยเซียนนะ โรงเรียนผมแพ้เขาตลอดอะ
โอ้โห
เห็นไหมครับ ผมก็ยังแพ้ ขนาดบอทผมยังแพ้ ไปไหนไม่ได้นะ โอ้โห ยอมรับครับว่ากากจริง โอเคครับ โอ้ย โอ้โห จบครับ บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ